ต่อสวิตช์รีโมทนะครับ เอาไว้ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ กับหน้าจอนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ เครื่องเสียงจะยังไม่ติดนะครับ เปิดเฉพาะหน้าจอเป็น1ขีดนะครับ นี่ มาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ หน้าจอติดแล้วนะครับ ต้องการขับรถนะครับ ที่มืดๆนะครับ หน้าจอมันสว่างนะครับ รบกวนการขับขี่นะ ปิดนะครับ เลข0ประมาณนี้ จอก็จะดับไปนะครับ ทำให้สะดวกนะครับ ต้องการเปิดหน้าจอพร้อมเครื่องเสียงนะครับ พร้อมปีตัวนู้นนะครับ ให้ทำงานนะครับ ก็มาเลข-2เลยนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ปีก็ทำงานแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย ต้องการปิดทั้งระบบนะครับ เลข0นะครับ ปิดหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นการต่อสวิตช์3ทางนะครับ ประมาณนี้เลย สายไฟเข้านะครับ1เส้น แล้วก็ที่เหลือเป็นรีโมทนะครับ จ่ายไปต้องการสั่งจุดไหนนะครับ ก็ต่อเข้าไปนะครับผม